เราปวดหัวมากครับทุกคน
อ่ะวันนี้เวิร์กช็อปเป็นอย่างไรบ้างโอ้ยเสียงน้ำ
ปวดหัว โอ้ยอย่าตีกัน
เวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง
ก็ปวดหัวดีฮะเดตีกับผู้กำกับ <laughs> มันเลยวันนี้
เวิร์กช็อปเป็นไงบ้างครับเบส
เขาเอาไปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเอาไปลงจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวิร์ก
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
เวิร์กช็อปเป็นอย่างไรบ้าง
เยี่ยมยอดครับผู้กำกับเก่งมากเลยครับไม่เคยทำงานกับ
มึงอย่าสร้างภาพ
ก็ทะเลาะครับ
ได้ได้ความรู้อะไรไปบ้าง
ก็ได้เยอะเลยรู้สึกว่า
มึงไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะ
ได้ได้อะไรบ้าง
ไม่เป็นไร
ก็รู้สึกว่าได้ทำเอ็กซ์ไซส์หลายๆอันที่ทำให้ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็รู้สึก relax มากขึ้นแล้วก็เข้าใจ
ก่อนหน้านี้มึงยังไม่ใกล้ชิดกันมากพอเหรอ
อย่างมันต้องใกล้ชิดมากกว่านี้
ต้องใกล้แค่ไหน
เฮ้ย
เออ excuse me bye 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 ประกาศนี่ไม่ใช่การทดสอบนี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีกสิบเจ็ดวันชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย